เรื่องของชีวประวัติกันหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นฟิล์มเมืองลิง
ก็ขี่รถตั้งแต่อายุ 11 ครับ
อายุ 11
ตอนนั้นขี่53กล้องเปิด
ขี่กล่องเปิดด้วยไม่ขี่กล่องเดิม
ใช่ ได้ที่2หรือที่1นะครับ ได้ที่2
ที่เริ่มขี่นี่ก็ได้แชมป์เลยได้
ใช่ครับสนามแรกได้ที่2
ติดถ้วยเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เขาโทรมาครับตอนนั้น
เขาโทรมาหา
ใช่
อ่าฮะ
เขาโทรมาบอกให้ขี่อวตารให้หน่อย ที่เจอเต้บ้านสวนรันนั้นนะครับ ออกผมว่าผมขี่ดีเลย เนียนเลย
ก็คือเรียกว่าเป็นการออกตัวที่ perfect สำหรับเราเลย
ใช่ใช่
แชมป์ตลออวตารโอเพ่นคนแรกของประเทศไทยครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวเองหน่อยฮะ
ฟิล์มครับ หรือว่าฟิล์มเมืองลิง
ฉายาคือฟิล์มเมืองลิง
ครับ
ก่อนอื่นเลยต้องขอถามชื่อจริงแล้วก็บ้านเกิดหน่อย
คนสระบุรีครับ
เป็นคนสระบุรี
ครับ
ชื่อจริงชื่อ
ชื่อชัยมงคลมงคลแก้วครับ
ขอเคลียร์ก่อนว่าฟิล์มเมืองลิงเนี่ยคนจะต้องเข้าใจว่าอยู่ลพบุรีดิ
อยู่บ้านกลับครับ แต่ว่ามันกึ่งกลางลพบุรีสระบุรี
อ่าฮะ
ส่วนมากเที่ยวลพบุรีมากกว่า
อ๋อก็คือเราอยู่เรียกว่าชายแดน
ใช่ใช่
แต่ว่าส่วนใหญ่จะไปลพบุรีมากกว่า
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยได้ฉายาว่าฟิล์มเมืองลิงปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
20ครับ
20 ปีเป็นแชมป์ตลออวตารนะน้องๆวันนี้ ก็เรียกว่า เราจะมาเจาะเรื่องของชีวประวัติกันหน่อยว่ากว่าจะมาเป็นฟิล์มเมืองลิง เริ่มขี่รถตั้งแต่อายุเท่าไหร่น้อง
เริ่มขี่รถตั้งแต่
ถ้าเรียกชื่อเล่นก็เรียกว่าฟิล์มเลยใช่ไหม
ครับผม
งั้นเดี๋ยวลุงขอใช้ชื่อเรียกเราเป็นฟิล์มแล้วกันนะฮะ
ได้ครับ ก็ขี่รถตั้งแต่อายุ 11 ครับ
อายุ 11ขี่
ใช่
รถอะไร
ขี่ ตอนนั้นขี่53กล้องเปิด
53กล่องเปิด
ครับ
ขี่กล่องเปิดด้วยไม่ขี่กล่องเดิม
ใช่ตอน
โอ้โห
ขี่รหัสขี่แรกๆเลยขี่ก็ไม่ดี
คัดเท้าด้วยนะ
ใช่
คือความยากในการขี่รถคัดเท้าเนี่ย มันก็สำหรับคนขี่มือใหม่และขี่กล่องเปิดรอบก็ต้องเรียกว่าเปิดอีกเหมือนกัน
ใช่ ล้มบ่อยอยู่ช่วงนั้นอะ
ล้มบ่อยตอนล้มนี่คือเป็นไงงัด
หงายท้อง
หงายท้องกับหลังเลย เอยโยอยู่ผมลุงเอครับและก็พี่เต้าหู้แปดริ้วนะวันนี้เราจะพามาชมเครื่องมือหนึ่งตัวที่สำหรับช่างที่ทำรถ4วาล์วและรถแรงๆจะต้องมีนะ
สวัสดีครับ ครับ เป็นของ NK Racing
Combustion Tester Kit นะฮะก็คือชุดเกจวัดกำลังอัด
สำหรับช่างนี่เลยที่กำลังทำรถแข่งรถใช้งานรถอะไรก็คืออยากไม่ให้มีปัญหา อยากจะรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดเท่าไหร่
ในส่วนของการดีไซน์นะครับเกจที่มีเลนส์นะครับถึง 400 psi เลยพี่กู้
ครับและมี2จังหวะมี2จังหวะก็วัดได้ แล้วก็มีของรถยนต์
และนี่จะเป็นสายพิเศษครับพี่ฮู้ที่ดีไซน์มานะเป็นสายแข็งนะฮะช่วยให้แรงดันนะครับไม่ไปเบ่งอยู่ในท่อพี่ฮู้แล้วก็ที่สำคัญนะครับหัว ปลดนะครับทุกชิ้นนะครับเป็นหัวแบบสอนลมนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนแล้วก็ service ได้ในกรณีที่มันรั่วหรือเสียหาย
ตัวที่มีสอนเริ่มที่ดีกว่าคือว่าเวลาเราอัดไปแล้วเกมมันจะไม่ลง
ครับ นี่ก็เป็นเครื่องมือดีๆสำหรับปี 2025 เอาไว้ใช้งานนะใครที่เล่นรถซีวาอยู่
ครับ ต้องมีแน่นอน
ลองสั่งซื้อไปใช้สนใจติดต่อได้ที่แฟนเพจ NK Racing หรือเฟซพี่เต้าหู้แปดริ้วแล้วก็ลุงเอ็กนะครับลาไปก่อนเพียงนี้ไป Let's go เดี๋ยวก่อนเลยใครเป็นคนจับเราไปขี่ครับฟิล์ม
ก็เริ่มแรกเลยร้านน้องปุณครับหน้าระโบ
ฮะ
ลพบุรี
ร้านน้องปุน
ครับ
หน้าละโว
ครับ
ครับ
เอาส่งรถให้บางวุฒิทำ
นวุฒิบางพี
53 ครับ
ครับ
แล้วผมก็ขี่มา ปีหนึ่ง
เขากับเราเนี่ยเจอกันยังไงเราถึงได้ไปเรียกว่าเขาให้เราไปขับรถนะ
ก็เขาเปิดร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ครับ
เขาเปิดร้านซ่อม
ร้านแต่งรถอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็เด็กแว้นน่ะ
เราเด็กแว้นเดี๋ยวเองแว้นตั้งแต่อายุ11โอ้โห
เด็กแว้นครับ ก็
เราก็
ไปไปมา จนแบบว่า
ไปแต่งรถบ้านเขาอะไรเงี้ยเหรอ
เราได้ลองขี่
ตอนที่ขี่ครั้งแรกไปขี่ที่สนามไหน หรือลองหลังถนน
ไป บ้านหมอกันเลยครับสระบุรี
สนามบ้านหมอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ได้ที่สองเลยที่หนึ่งนะครับได้ที่สอง
ที่เริ่มขี่นี่ก็ได้แชมป์เลยได้
ใช่ครับสนามแรกได้ที่สอง
ติดถ้วยเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ ขี่มาเรื่อยๆแล้วก็หยุดไป อีกปีหนึ่งไม่ได้ขี่รถเลย
ก็คืออายุ11เนี่ยขี่ปีนี้ก็ปีแรกก็เรียกว่าได้ถ้วยติดโพเดียมแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็หยุดไปปีหนึ่ง
หยุดไปปีหนึ่ง
แล้วยังไงต่อฮะ
ก็กลับไปแว้นเหมือนเดิมครับแล้วก็ทีนี้เหมื
กลับไปแว้น
อน มีคนอยู่ลพบุรีครับเหมือนเห็นแววผมให้ผมไปขี่53
ครับ ทีนี้เป็น53กล่องเดิมกล่องเปิดหรือว่ายังไง
53กล่องเดิม
กล่องเดิม
เป็น battle 250 เมตร
ครับที่สนามไหน
สนามสุพรรณครับ
อ๋อสุพรรณ
สุพรรณแล้วก็ของช่างดิว แล้วก็ มาขี่ให้ช่างเจมมันมี
ครับ
แล้วก็ขี่มายาวเลยครับทีเนี้ย
ก็ขี่ต่อเนื่องมาจากอายุ12ปี13ปีก็ขี่ยาวเลยทีนี้
ใช่ครับ แล้วก็มา
มาจน
พักหลังได้มาจับรถคาร์ดมือ
ครับเริ่มจับรถคัดมือในคลาสแรกรุ่นแรกเลยที่แข่ง
ก็ 66 จาก5
โอ้โห
รถช่างเกม
นี่เราเป็นแบบ คือเรียกว่าไม่ได้ไต่รุ่นนะ
ใช่ครับ
เรียกว่ามันรุ่นที่เรียกว่าเป็นรุ่นแบบว่าเป็นมือโปรละ
เขาก็ไม่รู้ว่าผมจะขี่ได้หรือเปล่า ทีนี้ผมก็
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ที่ขี่66 ชัก 5
2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วก็ตีไป 18โดยประมาณ18ปี
ใช่ครับ แล้วก็ มาแข่งโคราชได้ที่สอง
แข่งสนามจอหอ
ใช่ครับแล้วก็แข่งเก็บงานเล็กๆครับพอมีติดโพเดียม
ครับ
ครับแล้วก็มา อวตารนี่ เพิ่งมาช่วงพักหลังๆเหมือนขี่รถ
คือมันเริ่มต้นยังไง
เหมือนว่าเจอพี่เต้บ่อย
พี่เต้ KDR
ใช่ครับ เหมือนว่าเขาก็เห็นแววเรา ครับ
ซึ่งตอนนั้นเรากำลังขี่ในรุ่นไหนอยู่66ชัก5 อยู่
ขี่ 6จาก5 6 7 ทักเดิม
ครับ
ครับ
พี่เต้เดินเข้ามาทาบทามเราเองเลยหรือว่าเราแบบว่าเอ้ย
เขาโทรมาครับตอนนั้น
เขาโทรมาหา
ใช่
ฮะ
เขาโทรมาบอกให้ขี่อวตารให้หน่อย
ตอนนั้นขอถามความรู้สึกก่อนว่าต้องอายุ19ปีเพราะปีที่แล้วโดยประมาณอายุ19ปี
ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วมีคนโทรมาหาเขียวตาลไหมน้อง
ใช่ใช่
ในสายนี่คือจะต้องคิดยังไงแม่งหลอกกูเปล่าวะอะไรงี้ไหมหรือว่า
ใช่ใช่
หลอกผมป่ะพี่อะไรงี้ไหม
ผมก็ลังเลอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดีแล้วก็มีที่สระบุรีครับโทรมาด้วย
ครับ มีไบเอ็มพายเหรอ
ใช่
อ๋อไบเอ็มพายก็โทรมาจีบเหมือนกัน
ใช่ใช่
ว่าเฮ้ยขี่ให้ผมหน่อยอย่างเงี้ย
แล้วก็ แต่พี่เต้โทรมาก่อน
เพราะเต้เหมือนกัน <laughs> นั่นก็เต้ไบเอ็มพาย
เต้เคดาโทรเต้เคดาโทรมาก่อน
เต้เคเดีย อ๋อเต้เคเดียโทรก่อน
ครับก็ต้องเลือกพี่เต้ก่อน
เราก็เลยเลือกคนที่โทรมาก่อนเลือกเราก่อน
ใช่ครับ
ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างสำหรับตอนที่รู้ว่าจะได้ขี่ตลออวตาร
ก็ ไม่เคยจับรถที่มันเร็วขนาดนี้ครับ ก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะขี่ได้ไหม
รู้สึกว่ามันท้าทายเราไหมฮะ
ก็ มันก็น่ากลัวครับรถมันเร็วเลยอ่ะ
แล้วยิ่งเป็นระยะทาง1,000 เมตรด้วย
ใช่
นะซึ่งอย่างที่พูดมาในรุ่นที่เราเคยแข่งเคยแว้นก็จะเป็นระยะทางที่สั้น
ใช่
201บ้างเต็มที่ก็น่าจะ 400เจอ
201 ใช่ครับ
1,000 เมตรในเครื่องยนต์เปิดขนาดนี้
ก็ซ้อมก็พี่เต้ให้พี่เต้เริ่มซ้อมเลยให้ขี่หลักเดิมก่อนครับตอนนั้น
เริ่มซ้อมเนี่ย อ๋อ
ให้ลองจับหลักเดิมก่อน
เราเริ่มซ้อมไต่จากหลักเดิม ความรู้สึกในการขับขี่เครื่องยนต์หลักเดิมแน่นอนมันต้องแรงกว่า66ชัก5อยู่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ไปแข่ง ได้ไปแข่งงาน ซิกนายครับ ตอนนั้น
ซิกนายที่พระราม2
ก็ขี่ได้ครับได้ที่หนึ่งที่สอง รถคันผมได้ที่หนึ่งรถคันพี่อัดได้ที่สอง
โอ้โห
ก็ขี่ได้
ก็ขี่ได้เรียกว่าแววฉายแวว โดดเด่น
ได้ซ้อมเยอะด้วยครับ
ครับจากนั้นเริ่มขี่อวตารจริงๆเนี่ยเดือนไหน
เดือนไหน
แข่งอธันวา ได้ซ้อมรถอวตารจริงๆนี่
เดือนหนึ่งครับก่อนแข่งเดือนหนึ่ง
ก็พฤศจิกาหลังน้ำไม่อาบ
ครับ แต่ ใช่ครับหลังนั้นไม่อาบ มันได้มาจับรถช่วงก่อนจะแข่งครับเยอะเยอะหน่อย
อ๋อ
ก่อนต้นเดือนไม่ค่อยได้จับรถ
พอเจอกำลังของตลออวตารครั้งแรกในความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคันลงคันเร่งกล้ามเนื้ออะไรนี่เป็นยังไง
ก็น่ากลัวครับมันต้องเก่งเก่งทั้งทางเลยอะรถอะ
ครับ
อันตราย
ในการขับขี่นี่
ก็ซ้อมไม่เคยถึงเส้นกันเลยครับ
เอ้าแล้วซ้อมแค่ระยะทางประมาณสัก
ซ้อม600อย่างเดียวเลยครับ
600
ครับ
แล้วได้มีไปซ้อมที่วังน้อยไหม
นั่นแหละครับซ้อมวังน้อย 600
เพราะวังน้อยนี่เราซ้อมแค่600ครับ
ใช่ครับ กว่าจะปรับตัวรถให้ไปถึงเส้นได้ยาก รถมาสายครับ
ครับก็คือที่ซ้อม600เนี่ยไม่ใช่เครื่องยนต์ไปไม่ถึงแต่ว่าช่วงล่างเนี่ยมัน
ใช่ครับ
เรียกว่ามันยัง
ตัวรถไปไม่ได้
สั่นสะท้าน เราเรียกว่ามันล่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่เครื่องยนต์สั่นนะเดี๋ยวขออภัย คือรถมันล่อนเนื่องจากความเร็ว นะฮะ
ใช่ครับมันเร็วจัด
แล้วก็ความแรงของเครื่องยนต์ที่ทำให้ล้อมันอาจจะไม่ติดพื้นตลอดทาง เท่ากับว่ามีเวลาเตรียมตัวในเรื่องของการซ้อมเนี่ยแค่ประมาณ ไม่ถึง1 เดือนเต็ม
ใช่ครับ รถมันพังบ่อยครับ มันได้ซ้อมน้อย
ขอถามหน่อยว่าตอนนั้นเนี่ยเรามีความรู้สึกท้อและเหนื่อยไหมกับการที่แบบว่าต้องปรับทั้งตัวปรับทั้งรถ
ก็ไม่ครับ
เรา
ก็ทำจนกว่ามันจะเข้าเส้นได้
ก็คือเรายังรู้สึกสนุกแล้วก็ท้าทายกับการ
ใช่
แข่งขันในครั้งนั้น
ใช่ครับ
อยากจะถามว่าก่อนที่จะแข่งได้แชมป์ตลออวตารเนี่ยมีการแข่งขันครั้งไหนที่ฟิล์มเมืองลิง เรียกว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จในอาชีพการแข่งขันก่อนอวตารนะ
ก่อนอวตาร
มีไหม
ก็มีอวตารเนี่ยแหละครับ
เดี๋ยวก่อนอวตารดิเช่น66 ชัก5หรือ53หรือ67อะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเนี่ย
ก่อนอวตาร ก่อนหน้านั้น
ก่อนที่จะขี่อวตารเนี่ย
ก็มีหลักเดิมพี่เต้ครับ
จากเดิมพี่เต้
พี่เต้เคเดีย
ที่ได้รายการซิกไน
ใช่ครับ
ได้แชมป์
ได้แชมป์ 1-2เพราะว่าสนามนั้นเงินรางวัลเยอะด้วย
เป็นระยะทาง500เมตร
ใช่
เงินรางวัลเท่าไหร่
มันแจกรวม160,000ครับ
โอ้โหเรียกว่าเรากวาดเงินรางวัลในครั้งนั้นไว้ได้
สนามนั้น ใช่ครับ
นี่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นสุดยอดของความพยายามในวัย19 ปี 20 ปี
ครับ
ของฟิล์มเมืองลิง ทีนี้นะครับเราจะมาถามในส่วนของตลอวตารบ้าง วันแข่งขันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นครับ
จับฉลากเจอใครก่อน
ก็จับฉลากก่อนอันนี้เจอช่างเฮง
เฮงสุพรรณโอ้โห
ครับ
เอาอย่างนี้เนี่ยในตอนที่จับฉลากเนี่ย พอรู้ว่าเจอช่างเฮง ซึ่งแน่นอนคนขี่ก็ต้องเป็นพี่เอ็มเหยิน
ใช่ครับ
เคยแข่งกันไหม ใน66ชัก5เคยปะทะกันไหม
เคยแข่งเจอกัน67ครับ67จากเดิม
67ชักเดิม
ครับ
กับทางพี่เอ็มนะ
ครับ
ฝีไม้ลายมือเขาเป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของเรา
เก่งเลยครับเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยครับ ออกรถแรง
ครับ ออกรถได้แรง
ใช่
รอบสูง
ใช่
กลัวไหม
ก็กลัวครับก็ เขาตัวใหญ่อ่ะ
ครับ
เขาออกได้เลยแรงเขาทับรถอยู่อะ
แต่ในเมื่อเจอกัน ก็ต้องเต็มที่
ใช่ใช่ครับ
ถึงวันแข่งแล้วเนี่ยรอบแรกเลยที่ทำการแข่งขันคู่ กับช่างเฮงเนี่ย โดยมีพี่เอ็มเหยินขี่เนี่ยอยากจะให้เล่า feeling ในการขับขี่ในรอบนั้นหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับการแข่งขัน รอบแรกและก็เรียกว่าต้องเจอตัวเต็ง ของการแข่งขันจากการที่สอบถาม ในคนที่เชียร์รุ่นตลออวตารเนี่ยช่างเฮงเนี่ยจะติด1 ใน 3 1 ใน 5อยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างตั้งแต่ออกรถไปจนถึงเส้นจนถึงเข้าเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไง
ก็ ออกไปทีแรกลื่นครับ
ลื่นรันแรกลื่น
แต่ก็ฟาว
แต่ฟาว เราฟาว
มัน
หรือว่าพี่เอ็มฟาว
น่าจะฟาวคู่ จำไม่ได้ครับ
ก็คือเอาเรียกว่าต้องวิ่งใหม่
ฟาว ครับ แล้วก็ถอยกลับมา เพราะว่ารถพี่เต้ตอนนั้นมันมีปัญหาคลัตช์มันยุบ
ครับ
ครับ
ก็คือถ้า
คลัตช์มันมีน้อย
ติดเครื่องกำคลัตช์นานคลัตช์มันจะยุบลง
ถ้าคนดูคลิปอยู่จะรู้เลยครับว่า ถอยชุดออกไปแล้วก็ต้องกลับมาตั้งใหม่ตลอดเลย
ขอภาพอินเสิร์ตหน่อยแล้วกันนะครับ ต่อเลยฮะ
แล้วก็เข้าไปครับทีนี้ก็ออกไปแล้วโดนนำอยู่
คือออกตัวเนี่ยเกียร์1 60 ฟุตเนี่ย
ใช่ผมว่า
PM ขึ้นเลย
ผมเลื่อนไม่แรงด้วยครับ
คือเรากลัวลื่น
ครับ
เราก็เรียกว่าพยายามให้รถมัน
เขารถเขาก็นำอยู่
ครับ
ผมก็ก้มอย่างเดียวก้มให้มิดอย่างเดียว
แสดงว่าหนึ่งเนี่ย60 ฟุตเนี่ยเราเรียกว่าเราถูกนำ
ใช่
แล้วก็ตามมาเรื่อยๆ
โดนนำมาทั้งเกียร์ครับ
ครับ
ก่อนจะเข้าเส้น ก็แซงได้
เขาเรียกว่าต้องตบเกียร์4แล้ว
ใช่
รถถึง ไหลไปจนเกือบเข้าเส้นเลยเหรอถึงเรียกว่ามาแซงขึ้นได้
ใช่ครับ
โอ้
ตอนนั้นก็มั่นใจนะครับว่า รถเรา รถอะเพิ่งไปเข้าเส้นตอนถึงบุรีรัมย์ครับ
คือได้วิ่งเต็ม 1,000 เมตร
ตอนซ้อมอ่ะ ใช่
ที่บุรีรัมย์
ใช่ได้เข้าเส้นเลยอ่ะครับ
แต่เรามั่นใจในรถเราไหมว่าตอนที่เรา
มันเพราะว่ามั่นใจครับถ้าเครื่องไม่พังอะไรเงี้ยตัวรถนิ่งแล้วตอนนั้นนะ
ก็คือ
ถ้าไปเนียนๆก็
น่าจะตามเข้าไปได้
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นไปตามที่คาดหวัง
ใช่ครับ
ดีใจไหมตอนนั้น
ดีใจมากครับ
ในหมวกกันน็อกนี้มีพูดอะไรกับตัวเองไหม
ไม่มีครับดีใจอย่างเดียว
เฮ้ยกูทำได้แล้วอะไรเงี้ย
ดีใจอย่างเดียวเลย
นะครับก็วนกลับมาเจอส่วนคู่ที่2เรียกว่าเข้ามารอบ8การแข่งขันในรอบที่2ก็จะเป็น8คันเจอกับ
เตบันสวน
เต้บันสวน
ใช่ครับ ก็
ก็เป็นเรียกว่าเต้เจอเต้ กับ เหยินท่าใหม่ในเครื่องยนต์บิ๊กบ็อก
ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับกดดันคู่แรกมากกว่า
คือคู่แรกนี่เรารู้สึกว่ากดดันมากกว่า
ใช่ครับ
คู่ที่สองนี่ก็คือ feeling ในการขับขี่การออกเรียกว่าผ่อนคลายมากขึ้นไหม
ใช่ครับมันไม่เครียด
ครับ
ครับ
เรียกว่าตั้งแต่ออกตัวก็มีความมั่นใจมากเพราะเราเก็บชัยชนะมาแล้วหนึ่งรอบใช่ไหม
ครับก็ ที่เจอเต้บ้านสวนรันนั้นนะครับออกผมว่าผมขี่ดีเลยเนียนเลย
ก็คือเรียกว่าเป็นการออกตัวที่ perfect สำหรับเราเลย
ใช่ใช่
ก็เรียกว่าจนจบทาง
ใช่ครับ
นะเป็นไปตามที่คาดหวัง
ใช่
มาถึงรอบที่3บ้าง
เจอช่างปุ๊
เจอ ช่างปูประชาสงเคราะห์
ใช่
รอบนี้ก็เรียกว่า ใครชนะเข้าไปชิง ใครแพ้ชิงที่ 3เจอกับช่างปุ๊
ใช่ครับ เจอกับช่างปุ๊
คนขี่ก็จะเป็น
พี่โดเจอกับพี่โด
พี่โดดัดเดียวพี่โดนี่บ้านเดียวกันไหมหมายถึงจังหวัดเดียวกันไหม
อยู่ลพบุรีด้วยกันครับอยู่ใกล้กันครับ
อยู่ใกล้ๆกันเคยไปซ้อมรถเคยไปแบบว่า
ก็ซ้อมรถด้วยกันบ่อยครับ
ฝึก ก็เรียกว่ารู้มือ
ใช่ใช่
เจอกันนี่รู้สึกยังไงมีแบบว่าเก่งๆไหมหรือว่าเฮ้ย สบายชิลแล้วเพราะเราเก็บมา2แต้มแล้ว
ก็ ประมาทไม่ได้ครับก็ต้องอันนะครับต้องแบบ
ก็ เรียกว่าเต็มที่
ตั้งใจหน่อยใช่ครับเต็มที่ตั้งใจหน่อย
เจอกับพี่โดเป็นไงตั้งแต่ออก
ออกไป รถพี่โดเกียร์แตก
รถพี่โดเกียร์แตก
ครับแล้วก็ผมก็ยาวเลยมอบไปยาวเลย
ก็เรียกว่าเก็บชัยชนะมาคือเห็นพี่โดนี่เกียร์แตกช่วงไหนตอนที่เราขับ
เกียร์สอง
เกียร์2 รู้ได้ไงว่าเขาแตกก็คือเขาหยุดไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ในใจก็ยิ้มแล้วดิ กอคันเร่งหรือว่าหวดไปเต็มที่
ผมก็ไปเต็มเส้นเลยครับ
<laughs> ไม่เผื่อเครื่องไว้เลยเหรอ
ไม่
แบบว่าเอาไว้ชิงอะไรอย่างเงี้ยไหม
ประมาทไม่ได้
คือตั้งแต่รอบ16มารอบ8มารอบ4เปลี่ยนคันไหม
ไม่ได้เปลี่ยนเลยครับใช้รถคันเดิม
ใช้คันเดียวเลย
ครับ
จนมาถึงรอบ4ก็ได้เรียกว่าช่างปุ๊เกียร์แตกพี่โดก็เรียกว่าก็ต้องยอมให้เราผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ
ใช่ครับ
รอบชิงชนะเลิศก็เจอกับ
ช่างบอมรังสิต
ช่างบอมรังสิต
เจอกับพี่โบ๊ท
นี่ เจอกับโบ๊ทธนา รู้สึกยังไงมาถึงรอบชิงแล้วเนี่ยขอความรู้สึกก่อนว่าหลังจากผ่านรอบ4มา เรียบร้อยแล้วรู้ว่าเข้าชิง มาเกินกว่าที่เราคาดหวังไหม
ก็คุยกับพี่เต้ไว้พี่เต้บอกผ่านรอบแรกไปได้ ยังไงก็สู้
ถือว่าโอเคแล้วใช่ไหม
ได้ใช่ครับ
พอมาได้ถึงรอบชิง มีความเก่งมีความวิตกกังวลในการแข่งขันรอบนี้ไหม
มีแต่กำลังใจครับตอนนั้นอะ
เรียกว่าฮึกเหิมได้ไหม คือพร้อมสู้แล้ว
ใช่ใช่
ไม่มีอะไรต้องหวาดกลัวใดๆแล้วเพราะเรามาถึงจุดที่เรียกว่า ชนะก็ได้แชมป์
ใช่ครับ
แพ้ก็รอง
ใช่
นะ
ออกไป ยกล้อรถโดนนำอยู่
ออกคีนหนึ่งนี่ยกล้อ
ครับ รถ
ยกตั้งแต่ออกเลยหรือว่าไปยกปลาย
ยกตั้งแต่ออกเลยครับ
ยกมาเปิดเลย
แล้วก็โดนนำมาอยู่3เกียร์
ครับ คือ3เกียร์เนี่ยยังตามพี่บอมอยู่เลยตามพี่โบ๊ทอยู่
ใช่ ใช่ครับ
ไกลไหมไกลไหมเรามองเห็นช่วงมาสักกี่รถบัสหรือรถกระบะ
ก็ใส่เกียร์สี่ ไกลไหม รถยนต์คันหนึ่งครับ
รถยนต์คันหนึ่ง
ใช่
ตอนนั้นในหัวยังคิดอยู่ไหมว่า ทันไม่ทัน
รถพี่เต้ ท้ายแรงครับผมมั่นใจใช่
ท้ายแหละ มั่นใจคือในความคิดของเราคือเรายังมั่นใจในตัวรถว่าเราจะสามารถทำความเร็วช่วงท้ายกลับมาแซงได้
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ารถมันแรงเกียร์สี่ ครับ ก็ใส่เกียร์สี่ได้รถก็เลื่อนขึ้นเลย
รถก็คือ ผ่านขึ้นไปได้เลย
ใช่ครับ
จนถึงเข้าเส้นชัย
ใช่
โอ้โหอยากถามความรู้สึกตอนผ่านเส้นชัยหน่อยว่าเป็นยังไง
ก็ดีใจครับดีใจจัดเลยเพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบ
เป็นรุ่นที่สุดของประเทศในเว็บละ
ใช่ที่รุ่นของเวฟ
ก็วนกลับมาก็ทุกคนก็แสดงความดีใจกับเราหมดเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ได้รับเงินรางวัลสูงสุดไปถึง1 ล้าน
1 ล้าน 1.5 ล้าน
1,500,000นะสำหรับตลออวตารในซีซั่น 1และก็
ครับ
ขาดไม่ได้สำหรับปีนี้ในตลออวตารซีซั่น2ยังคงขี่ให้พี่เต้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับขี่ให้พี่เต้
แล้วก็สมัครเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ปีนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับการเตรียมตัวความพร้อมต้องมีการฝึกต้องมีการเตรียมตัวเองยังไงบ้างไหม
ก็ ต้องได้ซ้อมเยอะกว่านี้หน่อยครับ ว่าเลื่อนยังไม่แรง
ปีนี้หวังว่าจะได้ซ้อมเยอะแต่ว่าอันนี้ฝากถึงพี่เต้นะฮะ พี่เต้ครับอันนี้พูดแทนน้อง นี่พี่เดือนพฤษภาคมแล้วนะพี่ <laughs> เขาไปซ้อมไปแข่งกัน2สนามแล้วนะพี่นะ พี่ยังไม่ทำรถไหมผมซ้อมเลยนะ
ยังไม่เริ่ม
<laughs> ยังไม่เริ่ม ทำให้ผมหน่อยนะผมอยากซ้อม อยากจะขอบคุณใครบ้างสำหรับซีซั่น1ในตลออวตาร
ก็ สนุกดีครับ
ครับอยากจะขอบคุณใครบ้างฮะสำหรับ ทีมงานพี่เลี้ยงสปอนเซอร์เชิญเลยฮะ
ก็ พูดไงดี ก็เขาฝากความหวังไว้กับผมครับ ผมทำให้เขาได้
ก็นี่นะก็เรียกว่าเป็นเส้นทางนะที่กว่าจะมาถึงแชมป์ของตลออวตารซีซั่น1แล้วก็ปีนี้ติดตามชมกันในตลออวตารซีซั่น2แล้วก็ตลออวตารชิงแชมป์ประจำปีที่มีเงินรางวัลอัดฉีดจากวงล้อไอซอง 100,000 บาทเลยนะบอกพี่เต้ทำรถมาได้แล้ว
รีบทำรถเลย
นะแล้วก็ยังมีด้วยสำหรับรุ่น67ไม่ชัก4วาล์วแชมป์อีก 100,000 บาทเหมือนกันแชมป์ประจำปีนะครับก็อยากจะให้ ฟิล์มเมืองลิงนะครับฝากถึง FC แฟนคลับที่ติดตามเชียร์ทั้งฟิล์มเมืองลิงเองแล้วก็ทีมงานของพี่เต้ KDR เองในปีนี้หน่อยในรุ่นตลออวตาร
ก็ ฝากเชียร์ด้วยครับ จะทำให้ดีกว่าเดิม
ครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะเราก็ จะพาไปชมการเช็ค คลัตช์ออกตัวนะของรถพี่มอสวันนี้มาแข่ง 72-9ที่รายการ
รถช่างมอสชัยนาท
OMG Street Outlaw
ครับผม
นะก็ใครที่เป็น FC ก็เชียร์ได้นะวันนี้ขี่ 72-9 ด้วยเหมือนกันเดี๋ยวมีวิดีโอการแข่งขันให้รับชมนะฝาก FC นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็เชียร์ฟิล์ม เมืองลิงแล้วก็ ทีม KDR แล้วก็ทีมตลออวตารทุกทีมแล้วก็ตัวขี่ นะครับที่แข่งในรุ่นตลออวตารทุกทีมทุกคนด้วยนะครับ เพื่อเป็นสีสันในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็วันนี้นะครับก็ลาไปก่อนเพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีทรงไว้พี่น้อง พัดนะครับ นี่มาขับขี่ให้กับช่างมอสชัยนาท เป็นยังไงบ้างครับ โอ้ รถได้นิ่งมาก รถนิ่มมาก
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.